สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมดำริศวิยกุลครับ
ผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ครับเราก็ยังมีข่าวสารสาระจากทั่วทุกมุมโลกมานำเสนอนะครับ
ครับ
วันนี้
สระ
สาระที่น่าสนใจนะครับก็ยังเป็นรายงานจากประเทศฝรั่งเศสนะครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลียังมีรายงานการแสดงคอนเสิร์ตตราบสิ้นดินฟ้าคีตศีลวาทนะครับจากกรุงปารีสนะครับวันนี้ไปฟังเพลงพระราชนิพนธ์ภาษาฝรั่งเศสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรียบเรียงโดยคุณเปรมมิกาสุจริตกุลนะครับซึ่งก็จะได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์รวมทั้งได้พูดคุยกับคนที่มีส่วนสำคัญในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยวันนี้ก็เป็นการนำเสนอวันที่สองแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคนไทยนะครับซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับในฝั่งของประเทศฝรั่งเศสนะครับก็คือคุณเทพวิไลสโลบลครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เอาช่วยเล่าถึงนะครับความยากง่ายในการเตรียมงานในครั้งนี้หน่อยครับ
อืมความยากง่ายอืมเนื่องจากว่าทางอ่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยทาง Musée du Quai Branly เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเอ่อพระเจ้าแผ่นดินของเรามากนะคะเอ่อเราติดต่อมาเมื่อไม่ไม่นานมานี้ก็จริง
ครับ
แต่ว่าเขารวมทีมรวมพลังช่วยพวกเราทำให้งานเนี่ยออกมาเสร็จสมสมบูรณ์ดีมากๆแล้วเขาก็ดีใจที่เอ่อได้ได้มีโอกาสมีอ่าตราบสิ้นดินฟ้าเนี่ยบนเวทีของเกมฮองลี่ค่ะตั้งแต่คุยตั้งแต่เมื่อเช้า
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่านานๆจะมีเอ่อโชว์แบบนี้สักที
ครับ
Monde magique. Toutes les vies s'empressent à accueillir le premier rayon du soleil.
ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับประธานสมาคมสตรีไทยในฝรั่งเศสนะครับคุณปณิธานตะบุเรลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้คอนเสิร์ตเสร็จสิ้นลงไปแล้วครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
สุดยอดเลยค่ะ เป็นความสำเร็จที่ ทุกคนรู้สึกดีใจปลาบปลื้มกับงานชิ้นนี้ ซึ่งเป็นงานเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวง ซึ่งหาดูไม่ได้ เอ่ออีกแล้วนะคะ
ครับครับผมฟังแล้วชาวไทยทุกคนก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับในพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทอง
นาทีธรรม ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขณะนี้นะคะดิฉันอยู่กับท่านพิทักษ์พฤทธิสาริกรนะคะท่านเป็นรองประธานอาวุโสนะคะบริษัทฮอนด้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้ท่านเล่า ความรู้สึกที่ได้มาร่วมในงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็ เป็นภาพที่ประทับใจนะครับเราเห็นได้ชัดถึงความผูกพันระหว่าง
ค่ะ
ประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่านักธุรกิจญี่ปุ่นให้ความสนใจในการการมาพบปะพูดคุยของของคณะของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นอย่างมากรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับ
ความมั่นใจที่เขาจะไปลงทุนที่เมืองไทยเป็นไงบ้างคะความมั่นใจในครั้งนี้ค่ะ
ก็จากการ บรรยายในในงานสัมมนาผมก็เชื่อว่าสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักธุรกิจญี่ปุ่น
ท่านไหม
ได้ครับ
ความรู้สึกของชาวญี่ปุ่นที่มาร่วมงานครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เห็นได้ชัดนะครับดูหน้าตาแววตาของทุกๆคนที่เข้ามาร่วม
ค่ะ
ก็ชี้ให้เห็นถึงความเป็นมิตรความรู้สึกที่ดีกับ
ค่ะ
ประเทศไทยนะครับผมก็เชื่อมั่นว่า เขามีความมั่นใจนะครับสะท้อนออกมาได้จาก
ค่ะ
แววตานะครับและรอยยิ้มของทุกคนที่มาร่วมกันในงานวันนี้ครับ
ค่ะแล้วในการสัมมนานะคะมีนักธุรกิจชาวญี่ปุ่นมาร่วมงานถึง หนึ่งพันสองร้อย คนแสดงว่าการที่พณท่านนายกรัฐมนตรีมาเยือนอย่างเป็นทางการครั้งนี้ก็ช่วยภาคเอกชนอย่างมากเลยใช่ไหมคะ
ช่วยมากครับช่วยสร้างความมั่นใจได้อย่างมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
เห็นได้จากความสนใจของการเข้าร่วมสัมมนาของนักธุรกิจญี่ปุ่น
ค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นตัวแทนภาคเอกชนที่ร่วมคณะมากับพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะขอบพระคุณค่ะท่าน
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เรามักจะได้ยินคำว่าจงอย่าประมาทอยู่เสมอ แต่ในทางปฏิบัติเราไม่รู้ว่าเอ๊ะ แล้วทำยังไงล่ะถึงจะบอกว่าไม่ประมาทคำตอบก็คือหนึ่งจงอย่าประมาท ในอายุว่ายังหนุ่มสาว จึงไม่รีบทำคุณงามความดี สองจงอย่าประมาทในวัยว่ายังอยู่ในวัยต้นของชีวิตคุณงามความดีเอาไว้ทำโน้นตอนแก่โน้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ สามจงอย่าประมาทในสุขภาพว่ายังแข็งแรง เพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้เราจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแต่เราอาจจะมีอุบัติเหตุเพศภัยก็ได้ และสี่อย่าประมาทในเวลาว่ายังมีอีกมากเพราะแท้ที่จริงนั้นเราใช้จ่ายวันเวลาของเราไปทุกวินาทีแล้วไม่สามารถย้อนเวลาที่ใช้ไปแล้วหวนคืนกลับมาได้ แล้วก็ห้าจงอย่าประมาทในคุณธรรมความดีว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยทำถ้าใครประมาทอย่างนี้โอกาสที่จะทำความดีก็จะลดน้อยถอยลงฉะนั้นจงอย่าประมาทในกิจการทั้งห้าใครทำได้ก็จะมีชีวิตที่ร่มเย็นแล้วก็เป็นสุข
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services.
ท่านผู้ชมครับ ช่วงการทูตประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศ วันนี้ผมอยู่กับคุณจักรบุญหลงนะครับ เอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับเพราะเมื่อไม่กี่วันมานี้สัมภาษณ์ท่านในฐานะอธิบดีกรมการกงสุลแต่ขณะนี้ท่าน ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ ทราบว่าก่อน ที่ได้รับแต่งตั้งนี้ท่านก็ได้ไป ไปดูปัญหาของคนไทยในอิสราเอลมามากพอสมควร
ครับ
อยากให้เล่า ปัญหาในมุมมองต่างๆของคนไทยในอิสราเอลให้ฟังหน่อย
ครับ คือ คือผมไม่อยากใช้คำว่าปัญหานะครับแต่ว่าจากการที่เราได้ไปสัมผัสเนี่ย
ครับ
เราก็คิดว่าอย่างแรกที่สุดเนี่ย คือไปเนี่ยก็คงจะต้องไปเยี่ยมแรงงานไทย
ครับ ครับ
สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน คนในอิสราเอลนะครับ คือจากที่เคยไป ไปเยี่ยมเขามาแล้วนะครับก็เห็นว่าเขาก็
ครับ
เอ่อ อยู่กัน เอ่อ ด้วยดีนะครับขยันขันแข็งทำงานสวัสดิการสภาพความเป็นอยู่ใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนก็ยังมีแรงงานไทยใน ใน เอ่อ เมืองที่อยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งเรายังไปไม่ถึง
ครับ
แล้วเราก็อยากจะให้มั่นใจว่าเขาได้อยู่สุขสบายจริงๆนะครับ
ครับ
อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยก็คงจะต้องไป เอ่อ เตือนกันบอกว่า เสียเงินเสียทองมาจำนวนไม่ใช่น้อยๆนะครับก็อยากให้ตั้งใจทำงาน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลีกเลี่ยงจาก สุราหรือการพนันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งไม่งั้นเนี่ยแรงงานไทยมาแล้วด้วยมีความฝันว่าจะมีเงินเก็บกลับบ้านเสร็จแล้วก็ฝันสลายเพราะว่าไปหมดหมดเงินหมดทองกับสิ่งเหล่านี้นะครับอีกอันหนึ่งก็คงจะไปต้องดูเรื่องไอ้สวัสดิภาพความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกลุ่มแรงงานที่อาจจะไปอยู่ใกล้ชิดกับเขตที่อาจจะมีปัญหานะครับก็คงอาจจะต้องไปดูแล้วก็กำชับกับนายจ้างเขาด้วยว่ายังไงก็ช่วยดูแลเรื่องนี้ให้ดีเป็นพิเศษผมมองอิสราเอลว่าเป็นประเทศที่มีด้านวิชาการเนี่ยดีมากนะครับแล้วเราคิดว่าเราน่าจะไป มีความร่วมมือกับเขาด้านนี้ในหลายๆด้าน
เรื่องทุน
นะครับ เรื่องการเกษตรนะครับเรื่องด้านวิทยาศาสตร์เรื่องการแพทย์อะไรต่างๆเหล่านี้ยกตัวอย่างเรื่องการเกษตรเนี่ยสิ่งที่คิดอยากจะทำก็คืออยากจะเอา นักวิชาการเกษตรระดับปฏิบัติงานนะครับที่บุคคลเหล่านี้เนี่ยจะหาว่าหาได้จากไหนนะครับก็ จากการที่ไปเยี่ยมชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็มีสิ่งที่เรียกว่าศูนย์พัฒนาเพื่อการเรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ตั้งอยู่ตามจังหวัดต่างๆนะครับแล้วก็มีนักวิชาการเกษตรเนี่ยเขาไปฝังตัวอยู่แทนที่เขาจะไปทำงานกับบริษัทเกษตรใหญ่ๆเนี่ยเขามาฝังตัวอยู่นะครับแล้วก็ก็รับเงินเดือนราชการไปคนเหล่านี้คือคนที่ให้ข้อมูลกับชาวบ้านว่าถ้าดินไม่ดีทำยังไงถ้าน้ำไม่ถึงทำยังไงชาวบ้านที่มีปัญหาในการเพาะปลูกอะไรก็จะมาถามนักวิชาการเกษตรเหล่านี้ คนหนึ่งเป็นวิชาการอีกคนหนึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วมาผสานกันซะอันนี้คือสิ่งที่อยากทำมากๆก็คิดว่าคงจะน่าน่าจะได้มีโอกาสได้ทำอีกอันหนึ่งก็คือด้านวัฒนธรรมผมอยากจะให้คนอิสราเอลเนี่ยได้ได้รู้จักประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่ที่สวยงามแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่อยู่มาช้านาน เรามีนักท่องเที่ยวอิสราเอลเนี่ย เข้ามาปีละประมาณ แสนสองหมื่นคน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่น กลางคนแล้วลงมาถึงวัยรุ่นส่วนใหญ่พวกนี้เขาก็จะมาเที่ยว ทะเลมาอะไรต่ออะไรนะฮะช้อปปิ้งอยู่ถนนข้าวสารไปป่าตองฟูลมูนปาร์ตี้เกาะพะงันอะไรเงี้ยนี่ผมอยากได้ ชุดผู้ใหญ่นักธุรกิจที่มีเงินมีฐานะเนี่ยเข้ามาด้วย ซึ่งมันก็จะทำให้การท่องเที่ยวจากอิสราเอลเข้าไทยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นกลุ่มที่จับจ่ายใช้สอย แต่จะถึงตรงนั้นได้เนี่ยเราต้องแสดงเห็นว่าเรามี อะไรมากกว่าที่กลุ่มเดิมมาเพราะฉะนั้นต้องมีวัฒนธรรมให้เขาเห็นก็คิดว่าคงจะมีการแลกเปลี่ยนเอาไปแสดงเรื่อง วัฒนธรรมนะครับศิลปะการแสดงต่างๆก็คิดว่าอาจจะเอาโขนดีๆไปแสดงนะครับเอาหุ่นกระบอก ไปแสดงซึ่งขณะนี้ก็มีโครงการ แสดงโชว์ World Puppet
ครับ
ไทย Puppet World Tour
ครับ
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมกำลังคิดจะทำผมก็อยากจะเอาไปอิสราเอลด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็เอาการแสดงผลงานศิลปะของศิลปินแห่งชาติไปแสดง
ครับ ครับ ครับนั่นก็เป็นความรู้สึกของท่านเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งจะไปรับตำแหน่ง แล้วแล้วก็ไปดูแลคนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลนะครับ คุณจักรบุญหลงขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนนะครับ วันนี้ ปฏิทินเรื่องแรกไปที่ประเทศเบลเยียมนะครับ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงบรัสเซลส์ร่วมกับสมาคมเพื่อนไทยในเบลเยียม จัดสัมมนาให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่และสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานแก่แม่บ้านชาวไทยคู่สมรสของชาวเบลเยียม วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ห้องประชุมสถานเอกอัครราชทูตรับ ห้าสิบ คนแรกเท่านั้นนะครับ
ครับซึ่งเราประชาสัมพันธ์ให้อย่างต่อเนื่องสองวันติดกันเลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ต่อไปก็เป็นเขาดาวงานไทยนิวเยียร์ สองพันสิบสอง สงกรานต์ Festival ครั้งที่ เก้า นะครับ วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ซึ่งปิดถนนฮอลลีวูดนครลอสแอนเจลิสจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เป็นเกียรติภูมิของชาวไทยเลย
ครับ
ครับ ซึ่งปีนี้นายสุทธิชัยวีรกุลสุนทรนะครับ ประธานสภากรุงเทพมหานครได้นำคณะสองกไปเชื่อมความสัมพันธ์กับสภานครลอสแอนเจลิสพร้อมร่วมเดินขบวนเดินพาเหรดด้วยนะครับ เป็นการฉลองความสัมพันธ์นะครับ ชาวไทยก็อย่าลืมไปร่วมเดินพาเหรดกัน
ครับ
งานนี้ก็ปีนี้ครับมีสนับสนุนโดยสถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส สภากรุงเทพมหานคร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระนะฮะจะให้ทางรายการนำเสนอครับ ส่งมาได้ทางอีเมล ไทยเวอร์ซีวัน แอท จีเมล ดอท คอม
ครับหรือสามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า
ครับ
Thailand Report สองพันสิบสอง เข้าไปเนี่ยก็จะเจอพวกเรา
ครับ
มาพูดคุยกันนะครับ
ครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ พลาดโอกาสชมก็ยังชมได้ทางช่อง Bangkok ที วี เครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับ ซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วย
ครับผม
นะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เราสองคนก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน